กลับบ้าน
กลับบ้านแล้วเหรอ
ใช่วันนี้วันสุดท้ายแล้ว
โอ้ และนี่คือของที่เอามาทั้งหมดใช่ไหมเนี่ย ตอนมาไม่ได้รีวิวให้ดู โอ้โห
ใช่
แล้วคนนี้ล่ะครับคนนี้ไปไหนครับ กลับบ้านตื่นยังครับ อืม เป็นไงปีนังกลับมาอีกไหม
ดี แต่ว่าลองไป ที่อื่นดูก่อน
ที่อื่นในมาเลหรือที่อื่นที่อื่น
ใช่ที่อื่นในมาเลเกาะที่อื่นในมาเลก่อน
เป็นไงครับปีนัง ชอบไหม
ไม่
ชอบอะไร
ชอบไหม ได้
ตลาดเธอชอบอะไรที่ปีนัง
หลายอย่างก็สนุกดี
ไป bye bye เดี๋ยวมีที่เที่ยวอีกนะ เดี๋ยวไปเจอกันก่อน พามากินอะไรเนี่ย
ติ่มซำ
วราพรเหรอ
ชื่อชื่ออะไรอ่ะ ไม่รู้อ่ะ
คิวยาวมากเหอะบอก โอเค คิวเยอะมาก ไปเดินไปหาแม่เลยลูก
ข้างไหนอ่ะ
นั่นน่ะแม่นั่งอยู่เห็นเสื้อเหลืองๆปะ มันไม่เรียก
ได้
What what
กินได้เลย
what เลย
อันนี้กินได้เลยอ่ะ
อ่าเสียบ เอ่อ
คือฟองเต้าหู้กับผักกาด เอาเอาบัตรโผป่ะ
ใส่ผมน่ากินมากเลย
ต่างต่าง อ่ามันโผ
นี่นะมาวานะคะไม่ใช่
ไม่ใช่มันโผ ตึงอ่ะ
กินอะไรอ่ะ
ฟองเต้าหู้ทอด
กินอะไรอ่ะ กินอะไรอ่ะ
โจ๊กหมูสับ
โจ๊กเปล่าเปล่าค่ะ
โจ๊กหมูสับ
ไม่มี เขาไม่มีเอาให้พ่อ
มีใจมีผักด้วย
พ่อผักไหมคะ
นี่นี่
อุ้ยน้อยไปเปล่า นี่แบ่งไปอีกนะ
โอเคพอแล้ว ค่าเสียหายเท่าไหร่ครับ
ยังไม่รู้เลย
คิดว่าจะพอกันไหม
ให้เรา
น้องกดเยอะมาก ติ้ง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 
ร้อย
แปดสิบ ร้อยแปดสิบคูณเจ็ดเท่ากับเจ็ดร้อยกว่าบาทแปดร้อยกว่าบาท พอๆกับร้านที่เมืองไทยปะ นี้เขาเรียกว่าปรณาการแมนชั่น
Dan we de andere door naar de brandweerkazerne. Want uh, niet dat het mij uitmaakt, maar...
อ๋อถ้าเสียตั๋วไม่เข้านะ
อ้าว
เราก็คิดว่าเขานั่งพักผ่อน เราก็ไม่รู้
อ๋อแล้วพาต้าล่ะ
เสียตั๋ว ตอนนี้เราเข้าอยู่ในพิพิธภัณฑ์แล้วเรากำลังจะซื้อตั๋วเข้าไป เดี๋ยวเราพาเดินชมกัน
ไอ้วันนี้ก็ต้องเป็นวัน
เอาสแตมป์สแตมป์
เอาสแตมป์ก่อนลูกสแตมป์ก่อน
สแตมป์มือด้วยทุกคน ดูสิ
คนเท่าไหร่อ่ะ
ไป ตอนแรกสามสิบเหรียญไปค่ะ นี่จริงนะ เดี๋ยวพาเดินดูทุกคน ว้าว อุ้ยเขาติดแอร์ด้วย สมัยก่อนเพิ่งรู้ว่าติดแอร์ นี่คือ museum ของจริงของเฮ้ย คืออะไรเนี่ย ว่าแต่พ่อกับแม่ไป อันนี้น่าจะเป็น รูปของเจ้าของบ้านมั้ง ไม่รู้เหมือนกัน
ฟังมาดู
แล้วอันอันนั้นคืออะไรหรอ อันที่มันจะเป็นแบบ
เครื่องใช้ของแต่
มันที่มันเป็น
นี่ก็เป็น แบบต่างๆ เก็บ
แม่อธิบายเลย อันนี้คืออะไร
เป็นยาสูบอะลูก
อืม
ไม่อาจ
แม่ก็ไม่มีความรู้มากแต่ตัว
ตาม
เป็นยาสูบ
เฮ้ยเขามีหนังสือสมัยก่อนเยอะมากเลยอ่ะ
ยาสูบ แบบยาสูบแอบ
เล่าเลยนะกล้องดูอยู่
อันนี้เป็นแบบรับรองแขก
เป็นห้องรับแขก มีของกินเต็มไปหมดเลย ห้องต่อไป อุ้ย ต้นบอนไซสมัยก่อนเขาก็ชอบกันนะนี่ โว้
นี่เป็นหินอ่อน หินสลักนะพี่ดิสลัก
อุ้ยเขาสลักดี พวกนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นพวก ถ้วย ของตกแต่ง รูปปั้น ไรเซอร์ ไม่รู้มันจะคืออะไร เฮ้ยนี่เป็นเหมือนเป่าแก้ว น่าจะเคยเห็นอยู่เจ๋งนะ ก็คือเป็นปิดมันปิด น่าจะเป็นพวกผู้หญิง เป็นรูปปั้นเขาปั้นสวยมากเลยให้ดูดู detail นี่คือพวกเจกันดอกไม้ ต้องกินข้าวมีทุกห้องเลยนะ นี่ก็เป็น
ห้องนี้เป็นแบบหินสลักหมดเลยนะท่านเด้อ
ใช่ ห้องนี้มีแต่หินสลัก
จับ เนี่ยแต่ดูจะรู้เนี่ยอย่างเงี้ยหินอ่อนแพนด้าขา
อืม เย็นเจี๊ยบเลยทุกคนให้เราจับแบบ
เย็นไหมหยกอะ หยก
เย็นไหมล่ะ นี่กระจกเขาใหญ่มาก
ใช่ เนี่ย ไม่มา เนี่ย
มันไม่เหมือนฝั่งนั้นเลยนะ เราก็ไม่ได้ปั้นเหมือนกันเป็นสองฝั่ง เราก็เป็นรูปปั้นเซตของผู้หญิง โอ้ do not touch it เฮ้ย sorry มีแต่รูปปั้นผู้หญิงนะ ไม่มีรูปปั้นที่เป็นผู้ชายเลยอะ อืมเจ๋งดีเดี๋ยวไปดูห้องต่อไปดีกว่าคนดูสิวิธีที่เขาทำกรอบของตกแต่งทุกอย่างมันเจ๋งไปหมดเลยอะ ดูสิ มีรูปแพรแบบกระจก รูปปั้นเนี่ยสังเกตแล้วนะว่าจะมีแต่ผู้หญิงเลยอะ นี่แบบทองอร่ามเต็มไปหมดเลยไม่รู้ทองแท้หรือเปล่าน่าจะไม่ใช่นะนี่ โยอะไรเนี่ย ถ้าเป็นในประเทศไทยข้างในนั้นนะมันจะมีตุ๊กแกไปดูห้องต่อไปกันเถอะ
แล้วก็มีผีหน้า
ใช่ผีไม่น่า
อยู่ในโอ่ง
เฮ้ย
นี่มีคนแต่งตัว
ห้องนี้คือห้องอะไรเหรอแม่
ห้องรับแขก
อืม
อุ้ยเขาใส่ชุดเป็นแบบ
มาเฮ้ยมีแต่รูปปั้นอีกแล้ว
อืม
วันนี้ก็จะเป็น
เราควรเอาชุดไอศกรีมที่กระปังเยอะ
โต๊ะ มีเป็นรูปปั้นแล้วต้องเสียงเบาๆเพราะมีคน ถ่ายสวยทำเลยเนี่ย แล้วก็มีคนเปิดประตูด้วย
เนี่ยดูเล่นที่เขาจะตก
อ๋อนี่คือไพ่นกกระจอก
จะจะ
นี่ ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเล่นกันยังไง นี่ยังไงวะ
โอ้ย
อืม มีแต่รูปปั้นอันนี้น่าจะพระแม่กวนอิมมั้งไม่รู้เหมือนกัน มังกรกับ ตัวอะไรอ่ะ แล้วก็แพะ แล้วไม่ได้คนอื่นเขาทิ้งแล้วมันหมดแล้ว อ่ะทุกคน
ลุง
เราจะขึ้นไปที่ชั้นต่อไปแล้ว แต่ว่า อ่ะก็ได้ก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวลองรอก่อน
มีทางแบ่งแยกสองฝั่งอุ้ย อันนี้คือสวน ต้นไม้ของ บ้านเขานี่นะบ้านเขาใหญ่มากเลยนะ
เออบ้าน
เลยไม่ได้ขึ้นไปชั้นสองเลยนี่เราอยู่ที่ชั้นหนึ่ง ว้าวอันนี้คืออะไรเอ่ย สวยมาก อยากเป็น มาเศรษฐี ที่มาเลเซียในอดีตมากเลย ไม่รู้เหมือนกันว่าคนนี้คือใครนะทุกคน อาจจะเป็นพวกเขาเนี่ยแหละอาจจะเป็น ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว อาจจะเป็นพวกเจ้าของบ้านอะ มีไม้กอล์ฟ เต็มไปหมดเลย What? นี่คืออะไรอะ ไม่ใช่ นี่น่าจะไม่เกี่ยวนะนึกว่าจะเป็น ของขาย แอนทีคที่เขา เก็บมาขาย เยอะมาก ใครมาใครชอบสะสมก็สามารถซื้อได้ มัน ใหญ่ขนาดนี้ เดี๋ยวค่อยมาแล้วค่ะ ไปตามกัน มัน อลังการมากทุกคน
Not this one, the Thailand one is
อันนี้น่าจะเป็น น่าจะเป็นชามไม่เซรามิกก็ดินเผา
ชื่ออะไรนะเครื่องอะไรอ่างเรียนเลยอ่ะ วัฒนธรรมคนสำคัญ
เยอะมาก
เครื่องปั้นดินเผา
อุ้ย
ใช่เมืองไทย
มีรูปปั้นพวกผู้หญิงอีกอะ
วอเตอร์
โทษทีเลยครับ What the is this โอ้ยจิวเวลรี่เยอะมาก เสื้อใครทำไมมันใหญ่ขนาดเนี้ย ใหญ่มากเลยนะเทียบกับมืออะ นะใหญ่ เต็มไปหมดเลยอะ
พวกในวังนะแม่ว่านะก็ต้องเก็บไว้แน่เวลาใช้เรื่องความเป็น
เยอะมาก
ในวัง สวยมาก
นี่ เขาบอกว่า A silver set with four canister containers and pairs of shears. Shear ไม่รู้เหมือนกันคืออะไร อุ้ยเซนเซอร์เซนเซอร์เดี๋ยวโดนแบน คลิปติดเหลืองมาเนี่ย นี่ก็จะเป็นของ หลายๆอย่างเลยทุกคน นี่มีคนให้เขาหยอดเหรียญกันด้วยโอ้ยเงินเยอะมาก ไม่รู้มันคือหน่วยอะไรแต่เขาให้กันเป็นหมื่นเลยอะ แบงค์หมื่นเลยอะ ถ้าเป็นหมื่นริงกิตหมื่นริงกิตแปดหมื่นบาทเลยนะคุณแปด
ว่าแล้วแบบ
ยังไม่หมดอ่ะยังไม่หมดจริงๆอ่ะ
เรามองไปลึกๆสิทุกคนมันลึกมาก
ใช่ทุกคนลองดูเข้าไปดีๆอ่ะ ลึกมาก ดูความลายแกะสลักของเขา เราต้องอย่าลืมนะสิ่งพวกเนี้ยเขาทำตอน ในยุคที่เก่ากว่าที่เราทำเยอะมากเขาทำได้สวยขนาดเนี้ย เจ๋งเป้งเลยอะ เห็ด มีหัวเห็ดด้วยทุกคน อันนี้น่าจะขายแหละอันนี้ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวของขายน้ำของขาย เสื้อผ้าใหญ่มากอะ สมัยก่อนเขาใส่เสื้อผ้าตัวใหญ่ขนาดนั้นหรอ ของเยอะมาก ของเยอะไหมแม่
อืมเยอะมากอันนี้อะไรอ่ะ
น่าจะพวกเพชรนะ
เพชรปะ
เพชรเลยแหละสีแบบนี้ อุ้ย แต่ว่าที่เขามาขโมยของเนี่ยน่าจะได้หลาย ไปสิบล้านได้เลยนะ อย่างเท่ ต่อไปเราจะขึ้นไปดูชั้นสองกันบ้างแต่ว่า
ว่าที่เท่าไหร่
ต้อง แล้วก็ยังเหยียบ
รองเท้าด้วย
ครับต้องถอดรองเท้าก่อน
ค่ะก็ใช่ไหมคะ
ได้เวลาขึ้นไปดู ข้างบนน่าจะเป็นพวก ห้องนอนแต่ที่เรามาเลยยังไม่เห็นห้องครัวเลยใช่ไหมแม่
ยัง
ยังไม่เห็นห้องครัวเลย
น่าจะอยู่
ด้วย
น่าจะอยู่
อ้าวเฮ้ย
อยู่
เพื่อนต้องช่วยเรา มีอะไรโอ้ นี่
เย็นลงไปก็หายใจตลอดเวลา
โอ้โห
เฮ้ย
โอ้โห
เอา
โอ้โหโอ้โหโอ้โหกระดิ่งนี่นะ หมดแล้วหมดแล้ว
เอาเอา
จะได้ไม่ขึ้นไป
เฮ้ย
จานชาม เซรามงเซรามิก
โอ้ย
เขาเปิดไม่ได้
นี่น่าจะเป็นห้องนอนแค่
Yes yes
อืม
นี่ไง
ห้องนอนน่ะ
นี่ของ
สีนี้แม่ชอบ
เฮ้ย
ห้องเด็กเหรอ
วัสลีน
อาจจะเป็น
เดี๋ยวนะ
ทำไมมีขวดนี้
โห กระสลักต้องสวยขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
มีโต๊ะแต่งหน้าด้วยเหรอ
นอนกันไหม
แม่มีโต๊ะแต่งหน้าด้วยเหรอ แม่คิดว่าที่ไหนก็
เสื้อผ้า
ไม่ใช่ทำ
ไม่ใช่เป็นพวก
บริการ
โชจูเหรอไม่รู้เหมือนกัน
นี่เขามี
เบียร์อะไรมั้ง
โลชั่น อันนี้น้ำหอม
เฮ้ย ไฮต้ารีวิวมาเลย
อันนี้จะเป็น อันนี้คือลิปสติก
เครื่องแต่งหน้า
ลิปสติกมันเป็นลิปสติกที่เป็นแผ่นกระดาษแผ่นกระดาษแล้วพออมมันก็จะเป็นนี้
สมัยเก่า อันไหนอันไหน
อันนี้กล่องข้างใน อย่าจับอย่าจับ อันนี้แหละที่เป็นลิปสติกมั้ง่นี่เขาเรียกอะไรนะแม่
นี
cushion
cushion
อันนี้ไม่รู้อาจจะเป็นกันแดดหรือเปล่า
หอมแป้ง
สมัยนั้นไม่น่ามีกันแดด
ใช่นี่นี่แป้งนี่แป้ง
เฮ้ย
ขายใกล้เธอ อันนี้จะเป็นห้องนอนเด็กนะคะทุกคน แต่ว่าสงสัยอะไรจะ
เตียงอันนี้น่าจะเป็นห้องนอนของผู้หญิงนะ
ใช่ ห้องนอนเด็ก
อ๋อเออ
เพราะว่าอะไรนั่นตุ๊กตา
พี่เตอร์
ไหนคะ
นี่ไง
พี่เตอร์
อ๋อ
พี่เตอร์มาที่ไม่เข้าใจคือเก้าอี้สมัยก่อนดูสิ มันเอนลงไปเยอะมากอะ
ใช่
นั่ง
อุ้ย ไม่เหมือนกับว่านั่งเก้าอี้อ่ะเหมือนแบบ
เหมือนแบบนั่งอยู่บนเตียงแล้วก็เอนลงอะ แบบพิงข้างบนถึงเตียง
เนี่ย <laughs> เจ๋งดีแฮะ ไปพวกโต๊ะ ของเขาเก้าอี้ก็สวยนะ
ไหนดูห้องนี้สิ
เนี่ยดูความแบบ อลังการงานสร้างมาก อันนี้น่าจะเป็น เจ้าแม่อะไรสักอย่างอีกเฮ้ยมีเงินบาทด้วย ร้อยหนึ่งหน่อย อิน
อันนี้เป็นกระปุกใส่ข้าว
โอ้โห
ไว้ใส่อะไร
ป้า
ห้องเนี้ยแบบสวยมาก
มีเชิงเทียนอยู่ บ้าน เราเราทำให้
แม่ อธิบายหน่อยว่าพวกนี้คืออะไร
แม่คิดว่ามันเป็นเชิงเทียน
ทั้งหมดนี่คือที่วางเทียน
แล้วก็ตะเกียง อันนี้เป็นตะเกียง
อยู่ชอบ
อันนั้นน่าจะเป็นเชิงเทียน
ชอบอันนั้น อันนี้
สวยจริง
เยอะแบบ ไล่ถ่ายทีละอันเมมหมดแน่ อันนี้อันน่าจะเป็นอันที่เขาอลังการที่สุดของเขาตั้งไว้ ตรงกลางเลยป้ายเขียน please do not touch ห้ามจับนะทุกคน อุ้ย เมมจะหมด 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 ไปกันต่อ ไม่หมด ไม่สิ้น คน คือห้องนอนใหญ่เราต้องเสียงเบาๆนิดนึงเพราะว่า รีวิวทัวร์นำอยู่ เตียงถ้าเทียบกับ ไซส์ธรรมดาเนี่ยอาจจะเล็กกว่าพวก king bed อยู่ก็ได้นะ มันไม่ได้ดูใหญ่ขนาดนั้นเลยอะ สมัยก่อนเขาอาจจะไม่ได้ต้องการเตียงที่ใหญ่นะ อืมเขาแต่งไว้ พวกนี้คืออะไรเอ่ย นี่ดาบปะเนี่ยอยู่จริงไหม ไม่เหมือนก็เหล็กจริงแต่ว่ามันไม่ค่อยคมมาก นี่ ไซส์น่าจะพอๆกับ เล็กกว่า queen นะ ทุกคน ไก่ มาจากไหนก็ไม่รู้ ทำเสียงอะไรนี่ เจ๋งดีนะเตียงเนี่ยนี่น่าจะเป็นห้องนอนใหญ่ ใหญ่มากดูเตียงใหญ่อันเนี้ย ถึงจะเป็นเตียง ไซส์ใหญ่ โอ้โหใหญ่มาก นี่ก็จะเป็น
ใหญ่
ทีวีสมัยเก่ามีทีวีอะไรเป็นทีวี
แล้วเขาว่ากระเป๋านี้กระเป๋านี้เก็บอยู่ได้ประมาณ
ทีวีเก่า จากเดนมาร์กนะเนี่ย หนึ่งเก้าห้าเก้า ว้าว มีผลไม้ด้วย ผลไม้จริงป่ะ
จากแล้ว
ผลไม้ปลอม เป็นโบราณ แค่เราก็จบกันแล้ว เพราะตอนนี้เราก็กลับมาถึง หาดใหญ่กำลังขึ้น รอขึ้นเครื่องบินแล้ว ก็เลย
Delay มา delay มากี่รอบแล้วครับ
ไม่รู้เหมือนกัน แต่ delay ไปอีกรอบนึงแหละ ถึงตั้ง สี่ทุ่มสิบห้าเครื่องขึ้น bye เจอกันทริปหน้าทริปหน้า bye ไฮ bye ไฮ bye ไฮ
เพต้า บ๊ายบาย
bye ปิดคลิป
บ๊ายบาย
อ่ะทริปหน้าจะ bye ให้ ก็คือ หนาวมากๆ หนาวมากๆรอดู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 หนาวมากๆหนาวมากๆบ๊ายบายเจอกัน